สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยครับวันนี้ผมก็พาพี่ๆนาๆออกมาหมาย เดิมครับผมมาตามคลองเฝ้าดูสลิดครับ ไม่รู้จะมีตัวขึ้นหรือเปล่าครับวันนี้อากาศก็ร้อนครับเดี๋ยวมาลุ้นติดตามด้วยกันครับพี่ๆนาๆว่าจะมีผลงานสักกี่ตัวครับวันนี้
ไม่โดน คิดว่าโดน ไม่ทันเอาโดนนี่หว่าคิดว่าไม่โดนไม่หลุด หลุดไหม ผมไม่หลุด บางใบไม้ก็บางเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะโดนด้วยตัวนี้ ยิงไปมั่วเลย ชอบขึ้นช่วงปิดกล้องโอ้ยตัวก็ไม่ใหญ่ ยิงโดนได้ไงวะเนี่ยสองนิ้วกว่า ไม่ทันสักตัว นี่ นี่ ตัวใหญ่ๆเลยตรงเนี้ย ไซส์งามๆ ไซส์ดีๆอย่างนั้น มันขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วง มันจะมีช่วงที่มันขึ้น นี่ งามเลย ตัวไม่อ้วนตัวนี้ น่าจะวางไข่กันหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เอา ไม่โดนดิ โอ้โห โอ้โหมดแดงโคตรเยอะเลยนะนะ ช่อนเล็ก ตัวน้อย เก็บไว้ก่อนครับนะนะ ไม่มีตัวให้ยิงเลยวันนี้ อ้าว อร่อยวะร่วงอีก ลงไปไม่ได้อีก กินยากวันนี้ ไม่โดน ลูกซ้ำก็ไม่โดน ลงไม่ได้ครับ น้ำล้วนๆเลยอยู่ด้านหน้านี่ เดี๋ยวเอาไหม โอ้โหทรมานมากครับผมกว่าจะ ขยับปืน ได้ครับ ไหนอยู่ไหนละนู่น นี่ จะลงน้ำแต่ไม่ไป มา กินกินยากตัวนี้ <laughs> กินยากเหลือเกิน สองขีดหน่อยๆนี่ แตกหมดเลยไม่รอดแล้ว นี่ก็จะหลุดอีกแล้วเนี่ย นี่หลุดแล้ว โดนเต็มแล้วนี่ใต้ท้องครับผมเข้าเนี่ย แต่ก็หลุดอีก เป็นไรวะ ลูกงงนะ หลุด เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย เกาะ ลูกเกาะ โอ้มาทั้งกอ ตัวดีด้วย เห็นว่าเป็นหญ้าแล้วเมื่อกี้ขึ้นมาค่อยๆขึ้น ตัวดีด้วย โดนกลางลำเลย ป่าไม่ค่อยขึ้นในช่วงนี้ มันร้อนแล้วมันขึ้นช้าครับนี่นั่นนะ สี่นิ้วขวาเลย นี่ครับพี่ๆนะนะก็ได้มาสามแบนกับหนึ่งกลมครับ วันนี้มายิงตั้งแต่เช้าครับผมก็เลาะเข้ามาดูเล่นครับก็ได้แค่ ปลาสลิดสามตัวกับช่อนพอกตัวหนึ่งครับปลาสลิดก็ขึ้นบางครับช่วงนี้หน้าร้อนก็ไม่ค่อยอยากจะขึ้นเลยครับผมเป็นเป็นวันครับที่อยากขึ้นให้เรายิง ตัวนี้ก็ซุ่มดูตัวละ ยี่สิบนาทีได้อยู่ครับผมก็เที่ยงครับก็เลยหิวข้าวกลับบ้านดีกว่า ก็ได้มาสามสี่ตัวนี่แหละครับผมผลงานให้นานาได้รับชมแค่นี้แหละวันนี้ ถ้าพี่ๆนานาท่านไหนเข้ามารับชมใหม่นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็จะลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับนานะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม